พี่พงษ์
ครับผม
ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
To diff rem com left over.
ไอ้นก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
รักแรกพ บ
หยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ คิดบ้างปะมีมันหมด
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง
ความ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอดแต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
มานาหมด
เออแล้วแบบนี้
อยู่นี่
หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีใครไหนก็สมหวังอยู่ดีนี่เอง
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวชั่วๆอย่างแกออกไป
ก็ลั่นลั่นไปเลย
ออกไป ออกไปสิไป
เออประมาณก็ได้
ไป ออกไป
มาดามมด ห้า คิดถึงห้าสอมาดาม วันห้าสอ อืม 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 เออ ลิงลุงใจไอ้แซมไอ้แซม ไอ้แซม ลุงใจ ลั่นเลยพี่ป้างก็ลั่น
ไม่ขอทดเจ็บ
อ่าโอเคสะออนเตี้ยนะ
หนุ่มขอโทษครับไม่มีสติงอน จี่หอย โอเดเพื่อนเอ่ย ลุงใจแซม อะไรลุงใจไอ้แซม
แกว่าใครโกง
ก็แกไอ้แซมไง
แกไง
ได้เรื่องไหมแม็ก
ได้สิแอนมาดูนี่
ไหน
นี่ไง
โอ
โห้ นี่
นี่แกโกงเซนาหอยนั่นเองครับ
แกโกงค่าหัวหอยเลยนะเนี่ย
ทุกคนมาดูเลยมาดูเลยมาเพลงคนไปด้วยกันที่นั่นนะครับ
มาเร็ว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  ไอ้พ่อค้าหัวหมอโกตาช่างมาเร็วโกงตรงไหนแกอย่ามาปักปำนะถ้าเอาเชือกผูกไว้ตรงเนี้ยฉันไม่ได้โกงพวกแกหน่อยปักปำเหรอดูนี่
ไอ้พงศธรไปอยู่อะไรอะไรไปใช่ไหมโอ้ตรงไหนแกมาเลย ดูนี่ ดูนี่
อ้าวไอ้พวกรังแกคนจนรังแกคนจนนี่หว่า ไปดีกว่าเว้ยเฮ้ยไปไหนอยู่นี่
เฮ้ยจะไปไหน เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
เอา
พี่ครับปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะนะนะนี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิดนะไม่คิด
ได้เวลาโดนจับมาใส่แล้วขอหาแบบนี้ฉันจะแจ้งว่าจะแหวกให้ถึงสุวรรณวิทยเลยจะไปแม่คารถหรือเปล่าโอ้ยพี่ครับพี่โคโรครับผมจะไปที่นั่นไปรับพี่ที่ระดับและโทรหาอีกทีนะครับผมจะไปหาพี่น้อยให้ถึงมากที่สุดเลยนะครับ
ได้แล้วมาร้องขอแบบนี้ฉันจะแจ้งตำรวจจับแกดำเนินคดีแกให้ถึงที่สุดเลยแกติดคุกยาวแน่ พี่ผมขอร้องนะครับอย่าแจ้งความเลยนะครับนะ ครับผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วนะพี่ปล่อยผมนะสงสารลูกน้องลูกกาเลยนะ
นี่แล้วแกไม่สงสารลูกค้าคนอื่นที่แกโกงเงินไปบ้างเหรอ
ฮะเขาไม่มีสิทธิ์จะไปฟ้องร้องอะไรนั้นเพราะฉะนั้นแกเองก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าแกเองแน่นอน
เขาไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้น ถ้าแกอยากเรียกร้องนะ
โน่นไปคุยกับอ้าวเลยไปไกลๆเลยไปเลยไปนะไป
ไปเรียกร้องกับตำรวจนู่น
ไป
ไกลๆเลยโอ้ยไม่โคพี่ครับ
ไปขอร้องนะพี่ปล่อยผมขอร้อง
ไม่ต้องมาขอร้องอะไรทั้งนั้นเบื่อ
ไป
รำคาญขอโทษ